เสียงแล้ว
เออ มีเสียงแล้ว
พร้อมนะคะ
แป๊บนึงอันนี้เป็นให้หนึ่งอีกหน่อย
ไปมามา
เอาไป
Happy birthday
เย้
Happy birthday เอาวันเกิดเดี๋ยว
Happy birthday to
Day to you อยู่ใครอ่ะ
you วันเกิดใครอ่ะ
วันเกิดใครครับ อุ้ยรู้ได้ยังไงอะคะ
วันเกิดใคร
อ่ะ
วันเกิดพี่ออฟ
วันเกิดใคร
วันเกิดลุงออฟอวยพรหน่อย
พี่เบอร์
อวยพรลุงออฟหน่อย
เออ
ไม่ไม่ได้คนเลย
ไม่รอ
น้องเอาเพลงเอาเพลง
อ่า
เอาโอเคโอเคอ่ะมาเริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าเริ่มเลยค่ะ
ตกแล้ว
แม่ชมขา
พี่ชมพี่ชมมา
วันเกิด
วันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
วันนี้
ใช่ค่ะเถ้าแก่เกลค่ะ
ละ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
อ่ะลูกอ่ะอ่ะลุงออฟจับไว้ให้
ก็จริง ๆ ก็ที่บ้านก็ทานกันอยู่แล้วค่ะ ก็ทั้งสามพี่น้องก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็
ค่ะ
พี่ออฟช่วยจับ
เข้าร้านสะดวกซื้อก็นั่นแหละค่ะ หยิบตลอดค่ะ แล้วก็คิดว่าทางคุณป๊อปทางเถ้าแก่น้อยก็คงคงจะแอบเห็นแหละว่าว่าทานประจำค่ะ
อ่า อ่า
ตัดสินใจนานไหมคะแม่กับน้อง
ไม่ไม่ไม่ได้นานเลยค่ะ
Day to you
To you ค่ะ สาบานได้เลยอะไร
โอ้พี่สวิต
สาบาน
สาบานได้เลยแล้วใครต้องเธอ
มาก่อนอ่าโอเค
อ่ะอย่างอย่างเมื่อกี้ชมอย่างเมื่อกี้บนเวทีมีการสาธิตวิธีการทำเมนูจากสาหร่ายด้วย เป็นยังไงบ้างครับทำเมนูอะไรบ้างลูก
ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะ
วันนี้ทำอะไรข้าวปั้นหรอ
น้องทำข้าวปั้นช่วยคุณแม่ทำข้าวปั้น
อ่า
โรยเกลือไหมคะ เกลโรยเกลือไหมคะ
ลอย
อ่า
อ่ะจริงๆ นอกจากมันมีโลแล้วก็มีแบบว่าเป็นโล
มีผงโรยข้าวใช่ก็เป็น product ใหม่ล่าสุดค่ะ
ดูนี่นะ
เออ จริง ๆทำได้หลายเมนูไหมครับผม
ทำได้หลายเมนูค่ะ ก็จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะ แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทานได้อะอย่างอย่างเมื่อกี้ที่คุณแม่พูดที่บนเวทบนเวทีก็คือว่าเวลาทานเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เป็นแบบสไตล์เกาหลีใช่ไหมมีข้าวมีเนื้อย่างมีกิมจิ
ดูนี่นะ
แล้วก็แบบว่าเอาสาหร่ายแหนมนิดนึงก็อร่อยดีค่ะ
อ่า
อย่างข้าวปั้นนี้จะได้เห็นในเมนูกับครัวเยนหนิงบ้างไหมคะ จะมีแบบไปแบบอะไรกันบ้างไหมคะ
เออ
เมนูสาหร่าย
เออ ไม่รู้ว่าจะมี collab หรือเปล่า
เออ
อันเนี้ยต้องติดต่อไปทางบริษัทยายทาง KOL ติดต่อโฆษณา
ข้าวปั้นนี่ก็เป็นเมนูที่เกลชอบ
ใช่ก็เอาไปโรงเรียนด้วยค่ะ ก็บางทีก็จะเป็นเอ่อข้าวคลุกปลาทูแล้วก็ปั้นปั้นหยำยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสาหร่ายค่ะ
ดีดิ
ก็เขาก็พกไปโรงเรียนทานเล่นที่โรงเรียนค่ะ
อ่าเท่าแก่เท่าแก่มีอะไรจะพูดไหมคะเท่าแก่
เถ้าแก่ดีใจไหมเป็นเถ้าแก่เกลว่ะ
อร่อยไหมข้าวแกง
เท่าแก่เท่าแก่แจกสาหร่ายหน่อยค่ะเท่าแก่
เออ
เดินไม่ลงกิน
บิ๊กโล
แป๊บนึงเท่าเถ้าแก่พักจิบน้ำก่อนพูดเยอะ
เถ้าแก่ตกหลุมอากาศไปแล้ว
อ่ะอ่ะอยากให้พี่ชมฝากผลิตภัณฑ์ว่าซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็โอ้โหซื้อง่ายมากเลยค่ะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ เชื่อว่ามีแทบจะทุกที่นะคะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายมีแบบแผ่นนะนะคะ สาหร่ายอบนะ มีทั้งรส original นะคะรสเอ่อเกลือฮิมาลายันสีชมพู แล้วก็มีหลากหลายรสชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ถืออยู่นี้ก็จะเป็นเอ่อตัว Big Roll ค่ะ
อืมอืม
เขาก็จะแบบว่าม้วนๆมาเป็นแท่งๆแบบนี้เด็กเขาก็จะทานยำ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 แบบนี้
อ่าก็ฉีกกินได้เลย อ่า
อันนี้ก็จะแบบกรอบๆนะคะอ๋อแล้วก็ที่ต้องฝากเลยตอนนี้ก็คือว่าที่แพ็คอ่
หน้าซอง
อ่
ะ
อ่ะ
า
เท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่หน้าซองเหมือนเราไหม
แล้วแกอยู่ไหน
เถ้าแก่เถ้าแก่อยู่มีรูปเถ้าแก่อยู่ที่ที่แพ็คด้วยอ่า
อ่านี่นี่นี่อ่านี่อ่านี่อ่า
แล้วก็มีบางเวอร์ชั่นก็จะมีคุณแม่ด้วยนะคะนี่
อ่า ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่น
หา หาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
อ่าแล้วพี่ชมครับอย่างเวลาทำงานรับพรีเซนเตอร์นี้เราเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงให้เหมาะกับลูกเรา
ก็ เหมาะยังไงล่ะคะชมว่าคืออย่างแรกเลยก็ขอลูกค้าที่เข้าใจ
อืมอืม
เข้าใจน้องอะไรเงี้ยเวลาเวลาเราคือนอกจากดู product แล้วนะว่ามันแบบว่ามันมันตรงกับ เดี๋ยวแม่ถือให้ เออมัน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 พอที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์หรือว่าเขา present ได้ไงชมว่าส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ
อ่าอ่า
scope of work แล้วก็
อืม
scope ของงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อเรื่องของชั่วโมงการทำงานอะไรเงี้ยที่เรารู้ว่ามันมันสอดคล้องกับความเป็นเด็กสามขวบอะไรเงี้ยอย่างคุณต๊อบอย่างวันเนี้ยแกก็น่ารักอ่าก็คือไม่ได้ไม่ได้ fix ไม่ไม่ได้อะไรอ่ะแล้วก็รู้เข้าใจว่า เออเด็กมันจะมีอะไรที่บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอคนที่เข้าใจว่า อ๋ออยากได้ที่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
อะไรเงี้ยเออแล้วก็เออแบบไม่ได้ต้องให้ทำอะไรที่มันอภินิหารแบบว่า
ปีกมาก อ่า
เอออะไรขนาดนั้น
แต่อย่างบางทีธรรมชาติก็ธรรมชาติเกินไปหมายถึงว่าบางทีก็พูดคำอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นมีม
ใช่ ใช่ค่ะมันก็ก็คือเด็กอ่ะ มันก็จะ
อ่า
feel ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ซึ่งที่ผ่านมาก็เจอเจอแต่ลูกค้าที่น่ารักและเข้าใจ
แต่
ค่ะ
แล้วเวลาเรารับมาแต่ละอันเราเราความยากไหมคะว่าอันนี้ต้องเป็นยังไงทำความเข้าใจเขาบ้างเขาอยากให้
ปีนี้
คือไม่ได้พูดเยอะอะค่ะ ก็แค่จะเล่าให้อาจจะมีตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นละ รู้เรื่องมากขึ้นก็อาจจะให้ detail เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดนึงเพราะว่าอ่าเริ่มเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าต้องพูดอย่างนี้งี้งี้นะใส่หัวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่คือไม่ไม่ใส่ข้อมูลเยอะ
อืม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  อืมอืม
แค่ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้มาทำอะไร
อ่า
เราจะมีทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้น
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเขางงอ่ะ แล้วเด็กเขาเครียด
อ่า อย่างบางทีหน้าเซ็ตมีต่อรองไหมครับ ต่อรองว่าเออแม่อันนี้ไม่ดีกว่าหรือว่าแม่อยากทำแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นนะเขาก็จะอยากไปเล่นเขาก็จะอยากไปเล่นแต่อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าคืออะไรคือ คือคนจัดอีเวนต์เข้าใจมีมุมให้เด็กเขาแบบว่าได้ทำอะไรได้เดินไปเดินมา แต่ก็ยังอยู่ในซีนยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืมณวันนี้พรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาเยอะไหมพี่ชม
ค่ะ <laughs> ยังได้อีกค่ะ
อยากหัวจะหลดเท้านี่ยังเหลืออีกไหมคะ
ยังได้อีกยังได้อีกค่ะ
แต่ปีนี้ก็น่าจะกวาดไปประมาณแบบ
หลาย
หลักหลักร้อย
โอ้โห
หลักร้อยไปแล้ว
สมพรปากสมพรปากสาธุสาธุค่ะ ทุนทุนการศึกษาค่ะ
เออ
เออ แต่เห็นว่าบอลพรีเซนเตอร์ไหนเข้ามาคือต้องใช้จริงก่อนถึงจะรับ
ก็คือเด็กมันโกหกไม่ได้อ่ะ
เออเออ
เออค่ะเด็ก
บางทีกลัวกลัวมีลูกหลุดจากคอนเซ็ปต์อะไรอย่างนี้
เออ
อ่าอ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กมันบางทีก็เดาอารมณ์เดาอารมณ์เขาไม่ได้เลยอะค่ะก็เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือว่าต้องให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราจริง ๆอ่ะมันต้องไม่ไม่ไม่ได้ฝืนอะเนาะอืม
อืมอย่างอย่างของกินวิ่งเข้าหาเยอะไหมครับ
แต่อย่างตัว
เพราะว่าเวลาน้องกินทีทุกคนอยากกินตาม
ของกินก็มีบ้างนะมีบ้าง
อืม
อย่างตัวน้องเขาก็ยอมทำกันบ้านตามเองใช่ไหมคะแม่
หรือเราต้องมียื่นข้อเสนอไหมว่า
อย่าง
ถ้าหนูทำอย่างนี้นะลูก เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยว
เอ่อก็อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง อย่างพวกวันที่ถ่าย TVC หรือว่าถ่ายถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชั่วโมงการทำงานมันจะยาวกว่าแบบนี้ แล้วเขาก็จะอาจจะต้องใช้สมาธิเยอะ อาจจะต้องอยู่ในเซตนาน อาจจะต้องแบบอยู่กับที่นานๆ หรือว่าทำอะไรที่มันซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะก็อาจจะต้องใช้ความอดทนอีกเลเวลหนึ่งจากอีเวนต์มันจะมันลักษณะงานมันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีต่อรองบ้างหรือว่ามีแบบติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างก็ก็มีเออมีให้รางวัลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สิ่งที่ติดสินบนกับให้รางวัลต้องเป็นอะไรครับ ที่เรารู้สึกว่าเอาอยู่
เออเออเขา request อะไรเป็นพิเศษ
เออ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาจะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยอย่างแบบอ่ะพี่
ข้าวเหนียวหมูฝอยเหรอ
acting coach ที่ใช้กันประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า อ๋อแบบเขาก็จะต้องมาสืบจากเราจากป้าว่าตอนนี้น้องอินอะไร น้องอยากได้อะไรอะไรเงี้ย อืมค่ะ
แต่อย่างเรื่องแบรนด์เหมือน
ตอนนี้เหรอคะ
ข้าวเหนียวหมูฝอย
อย่างว่าถ้าแบบเวลาเขาถ่ายโฆษณาเขาจะอยากได้นาฬิกา
อ๋อ
อยากได้นาฬิกา
smart watch หรือว่า
อยากได้
นาฬิกา
แต่ไม่เคยใส่เลยนะ
เออ
ก็ใส่แค่ใส่แค่วันใส่แค่วันนั้นแหละที่ได้
ชาร์จแม่
แค่มันแบบมันรู้สึกโตมันรู้สึกเท่
อืม
อย่างเงี้ย
มีอะไรอยู่ในมือ
ใช่ ไม่มีที่โรงเรียนไม่มีใครใส่
โอ้โห
พี่ชมอย่างอย่างเรื่องแบรนด์นางก็เหมือนจำได้ว่าอุ๊ยตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าที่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 
ใช
อะไร
ที่อย่างวันนั้นนะพ่ลอยพูดผิดอืม
ใช่ค่ะ
ที่ออกเสียงผิด
ค่ะก็ออกเสียงผิดก็จะมี ใช่ เพราะว่าคือจริง ๆ ต้องบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางอาจจะมีโปรเจกต์ด้วยกันกับทางแบรนด์อ่าแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนเออทางแบรนด์ก็เหมือนแบบฝากแบบว่าให้มา
อ่า
เรียกว่าอะไรอะเหมือนให้ติวน้องว่าออกเสียงแบบนี้นะ
ให้ memory ให้ memory อ่ะ
ให้ memory เอาไว้แล้วก็จะบอกว่าก็จะบอกเขาว่าให้ออกเสียงแบบนี้ เพราะว่าชื่อเนี้ยมันเหมือนแบบ มันยังเป็นชื่อที่คนยังออกเสียงผิด
อ่าอ่า
เยอะ บางทีเรายังพูดผิดพูดถูกเลยใช่ไหมคะ
อ่า
เอ ก็เลยทีเนี้ยพอใครพูดที่มันไม่ใช่เขาก็จะไปแก้
อืม
ว่ามันไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้
แสดงว่าความจำเป็นเลิศ
ก็เด็กอ่ะ ความจำเขาจะแบบ เออใช่เขาจะ
แล้วแล้วเขาไม่เลยนะคะ ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขาต้องมาสาธิตของการเป็นพรีเซนเตอร์นั้นได้อย่างดีมาก
ก็เด็กอะเนาะเด็กเขาจะแบบเขาจะเขาจะเขาจะตรงๆอะเขาจะซื่ออะอืม
อืม อย่างปีนี้แม่นับหรือยังคะว่าน้องแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาทั้งหมดแล้วกี่ตัว เพราะว่าแบบมันมันเยอะมาก
เยอะมากเลยล่ะค่ะ
ใช
รู้สึกว่ายังได้อีก
่
เดี๋ยวต้องยังไม่ทำลายสถิติที่แม่เคยทำไว้
แม่กลัว
แต่ไม่แต่ถ้าวันแต่ถ้าวันหนึ่งไม่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาแม่ลูกแซงแม่อะ
เลย
ไม่เป็นไรเราก็เป็น
แม่แม่กี่ชิ้น
momager
แม่กี่ชิ้นสถิติของแม่คือเท่าไหร่
เออ
ปีนึงก็ต้องมีสิบกว่านะ
แม่ลูกสาวเกินแจกได้แล้วนะ
เรานับ job เล็ก job น้อยด้วยเหรอ เออ
กับลูกแล้วก็ไม่เว้นนะ
แสดงแสดงไม่งั้นพี่ชมถามแสดงว่าค่าตัวนี่คือแบ่งแม่ลูกใช่ไหมถ้าเอาในแง่จริงแล้วอะ
เอาแบ่งแบ่ง
หมายถึงหมายถึงว่าคนละส่วนกันไม่ได้แบบว่าเป็นแพ็กเกจ
ก็ คือก็มันมีคือมันเป็นผ่านบริษัทอะค่ะ อ่ามันผ่านบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มันก็เป็นเรื่องของการจัดการรายได้อะเนาะอ่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ตกเป็นของเขาแหละเออใช่ไหม
อ่าซึ่งซึ่งมีแม่เป็น
สมบัติทั้งหมดของแม่ก็สุดท้ายเอ
เออ แล้วแล้วอย่างพรีเซนเตอร์ค่าพรีค่าตัวพรีเซนเตอร์นี่ส่งตัวเองเรียนจบหรือยัง
อใช่ไหม
จบถึงชั้นไหน
ปริญญาเอก
จบถึงชั้นไหนแล้วแม่
ไปสังคมก่อนหรือว่าตอนนี้เข้า univer แล้วหรือว่าไง
ปริญญาเอก เกลเราแกะอันนี้เลยลูก
อยู่ที่ว่าจะเรียนอะไร
อ๋อ
เออ
มาแกะแบ่ง
หรือว่าจะเรียนที่เดียวกับพี่สองคนที่อังกฤษ
โอ้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปหรือเปล่า
อ่า
เออ
เออ ค่ะ
แกะอันนี้
อ่ะพี่ชมถามอีกเรื่องมีมหนึ่งเรื่องที่อุ้มมาแล้วเหมือนงอนแม่อยู่
อุ้มมาตอน
งอน
ระหว่าง
แล้ว
แล้ว
อ๋อ
งอน
ก็ยิ้ม
แล้วพอเจอแบบว่าแขกผู้มีเกียรติยิ้มเป็นแบบ
ทีมธุรกิจ
หลาย
ค่ะ
แขกยิ้มเป็นยังไง
คนบอกว่า
เธอโผล่มาจาก
บ้าง
มันเกิดได้ยังไงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไหน
ตอนนี้
ก็เหมือนแบบว่า มันจะคล้ายๆ มันจะ auto อะเนาะด้วยความที่โดนโดนป้าสะกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยไงว่าแบบว่า
เกลเกลยิ้มหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจะแฟนคลับยิ้มยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเจะเจะคนนี้ bye bye เจะคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบเหมือน auto
ตรงนี้หน่อยได้ไหม ตรงนี้
เป็น autopilot ไปเลย
ใช่ auto
อุ้ยป้าเจี๊ยบมองอยู่นั่นคือเขางอนแม่เจี๊ยบมองอยู่
แล้วไป
เอาจริงๆมาจำไม่ได้แล้วว่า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 งอนอะไรแต่
เหมือนแบบเจรจากันอยู่ระหว่าง
ขอกินหน่อยดีขอ
อาจจะ
ทาง
กินหน่อยขอกินหน่อย
ก็ใช่อาจจะกำลังจะ negotiate อะไรบางอย่างกันอยู่ แล้วก็แบบว่าเม้งเม้งๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เขา
ค่ะ
เออ
สวิตช์เร็วมากนะคะ คือหน้าบึ้งปุ๊บแล้วหน้าเปิดบึ้ง
พี่ยืนไม่ไหวแล้วพี่ไม่มีแรง
ก็บอกแล้ว auto auto เหมือน
พี่อายุ เยอะแล้ว
หลายหลายคน
ไม่ทันเหมือนไม่ทันได้คิด
หลายคนแซวบอกว่า
ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ไปก่อน
พี่รองเท้าใครขอนะ
หลายคนมาถามว่าอยากไปเอามาจากไหน DNA เนี้ย
ทำไมอ่ะ
เออ
แม่รู้สึกยังไงบ้างเวลาเห็นเขามีสปิริตในการแบบเก็บอาการ
งาน
ก็ ก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องดูต่อไปก็คือชมก็ไม่กล้าแบบ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยลูกฉันมีสปิริตหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือ
คืออะไรอ่ะ ผมคือ
ตอนนี้เขาก็สามขวบกว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่า พอเขาโตขึ้น พอเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากๆเลยเขาก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย อย่างแบบ
เลย
อย่างพี่สายเงี้ยพอเขาโตมาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบแบบแบบเนี้ยมากอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วใครจะเก็บอะเลอะเทอะขนาดเนี้ย
จะไปบังคับให้ให้ยิ้มหรือว่าให้เสิร์ฟอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือเขายังแบบเขายังฟังเราอยู่ เพราะว่าสามขวบแล้วเขาก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
คนก็แซวว่าเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้
อยู่บ้านใครอยู่ฝั่งนี้
จริงๆ
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะแม่
ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
กับการออกงานแตกต่างกันไหมคะ
กับการออกงานแบบ
ก็เป็นก็เขาก็เป็นคนที่สีหน้าเขาแบบมันมันออกอยู่แล้ว แต่ชมว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กด้วยอ่ะเออเด็กเขาก็ไม่เก็บอ่ะ
อ๋อเราขายสาหร่ายเราเปิดร้านขายสาหร่ายกันเถอะ
เวลาเขางอนเขาจะงอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษส่วนใหญ่นะแบบอะไรการเออ
แม่ดุพ่อดุ
ไม่ได้ดั่งใจ
เราเปิดร้านขายสาหร่าย
เออไม่ได้ดั่งใจค่ะ
จริง ๆ มันถึงยี่สิบบาทหรอ
ค่ะ
ขอรู้นะ
โอเคไหม
สิบบาท
โอเคประมาณนี้
ได้สองอันได้สองอัน
ได้แล้วจ้ะแม่ ลูก
ต่อไปต้องทำเป็นแบบเวทีแท่นขึ้นมาให้นางใช้นางเออ
เออ ให้เข้าบน
ถามเรื่อง
อันละสิบบาท
อะไร
พี่พี่ชมถามเรื่องเรื่องที่คุณแม่คุณย่ากับคุณยายไปออกรายการเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตากันด้วย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เทปนี้มันเป็นยังไงบ้างในฐานะพิธีกรลูกสะใภ้และลูกสาวด้วยมันต้องแบ่ง part ยังไง
กี่บาทกี่บาท
ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าจะแบ่งยังไง แต่จริง
เออ
ๆ พอมันถึงเวลามานั่งมันก็เหมือนนั่งคุยชวนคุยเมาส์กันไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ปล่อยไหล แล้วบางทีก็มีตลกอะมีจังหวะนรกมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตามสไตล์
เออ
เรา
ค่ะ
เออ
คิดไหมคะว่าเราจะได้เห็นมุมนี้เขามานั่งซาบซึ้งหน้าจอหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็ตาม
ก็คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ในรายการหรือว่าพอมันไม่ได้ถูกสคริปต์ขึ้นมา ในชีวิตประจำวันเราบางทีก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันชมว่าจริงๆหลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกันแหละ
อ้าวแต่นี้ทางนี้ให้ของ
เรื่องใน คนในบ้านในครอบครัวในอะไรบางทีเราก็ไม่ได้มานั่งพูดเรื่องซึ้งๆกัน หรือว่าไม่ได้แบบมานั่งแบบย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้อะไรเงี้ยพอพอมันเป็นรายการมันก็แบบมันก็เหมือน
ไอ้ไอ้
คุยกันไป
เจี๊ยบ
เรื่อยๆ แล้วบทสนทนามันก็พาไป
บางเรื่องเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมบางเรื่องเราก็แบบเอ้ยไม่ทราบเหมือนกัน
จริง ๆ ส่วนมากก็พอพอจะสร้างใช่
เป็นยังไงบ้างดีกว่าตอนนี้
แต่เราได้มีการบีบเขาทั้งคู่ก่อนไหมคะว่ามันจะมีประมาณนี้นะอะไรยังไง
โจทย์ต่อไปยากขอเป็นสี
ไม่ได้บีบเดี๋ยวมาเช็คเทปเอา
เออพี่ชอบอีกเรื่อง วันเกิดพี่สายฟ้าโปรเจกต์สายฟ้าพายุที่
โปรเจกต์วันเกิดพี่สาย
ค่ะ
แจกที่ซอยซอยอะไรนะ
อ๋อซอย
ซอย
ซอย
ร่วม
บ้านเก่าอะครับ
เออซอยร่วมซอยบ้าน
อ๋อค่ะ
เออ
เก่า
ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไป
ค่ะ
ขนาดย้ายบ้านไป
แล้วก็ยังทำ
ค่ะ
อยู่ ก็ยังแจกอยู่ก็ยังทำอยู่
ค่ะ ก็ย้ายไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายที่นั่นเนาะแล้วก็เขาเกิดตรงนั้นไงคะเขาเกิดตรงนั้นก็
เออ
มันก็ผูกพันแหละเออผูกพันค่ะก็ถือว่าได้
อืม อืม
คือเหมือนจะพูดยังไงอะเหมือนซอยบ้านอะมันก็เหมือนละแวก
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่ มันก็เป็นความคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้ได้ได้ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆด้วย
อืม อืมอย่างพอคนคนเห็นภาพคนก็บอกว่าดีใจที่เลือกไม่ผิดที่เป็นแฟนคลับบ้านนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออพี่ชมรู้สึกไงว่าแบบหลายคนรู้สึกว่า
ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ก็มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรอืมค่ะ
เหมือนเราก็ทำแบบความรู้สึกเราธรรมชาติเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วเท่าแก่มาฝากผลิตภัณฑ์
เอาแล้วแก่
เท่า
ค่ะ
มาฝาก
แก่เท่าแก่
แก่ไป
เท่าแก่ขึ้นมาฝากฝากเท่าแก่หน่อย
ถ้าเท่าแก่ไม่ ถ้าเท่าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างเดี๋ยวพี่ตองไม่โอน
เกลลุกเร็วเกลลุก
อ่ะ
พี่ตองไม่โอนลูก
เกลเกล
ถ้าเท่าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
เกลฝากมามาขายขายขอขอซื้อหน่อยค่ะ
อุ้ยมีคนมาหามีคนมาหา
ขอซื้อเท่าแก่หน่อยค่ะมาเร็ว
อ่ะเร็ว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 เออ
อุ้ยสวยมาก
ขอมาซื้อหน่อยมาซื้อหน่อย
เออขายขายของขายของขายของ
อ่ะขายของขึ้นมาข้างบนลูกอ่ะขึ้นมาข้างบนก่อน
อ่ะเงินใคร
ฝั่งนู้นเขาส่งมาให้
ตกใจอ่ะเท่าแก่ขึ้นมาฝากผลิตภัณฑ์เร็ว
เท่าแก่ขึ้นมาฝากหน่อยลูกขายขายกุ้งอยู่
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะเท่าแก่
ก็แก่ยุ่งมาก
เกิดยุ่งมาก
เอาเท่าแก่ยุ่งมาก
แก่เข้าตลาดมืดค่ะ
อ่ะเท่าแก่
บนหน่อยเขาเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น
เอาพี่ตีมา
product เขามองไม่เห็น
ขอ ขอซื้อสาหร่ายหน่อย
เท่าแก่จ๋าเท่าแก่จ๋ามาอีกแล้ว
อ่ะเท่าแก่เท่าแก่ขอซื้อหน่อยเร็ว
ขอซื้อสาหร่าย
เท่าแก่จ๋า
เร็ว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 
หน่อย
เท่าแก่ซื้อเร็ว
เท่าแก่จ๋า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เกล
มาขายบนนี้มาขายบนนี้อ่ะมามามา
อ่ะตรงนี้เร็วอ่ะมาเร็ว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 
เออเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ขายหน่อย
ไม่ไม่แล้วได้กี่ซอง
กี่ซองยี่สิบบาทได้กี่ซอง
ได้กี่ซองแล้วไหนแล้วไหนของอะของ
เดี๋ยวเอาเอาสาหร่ายให้เขาก่อน
ของ
เอาสาหร่าย
ของไม่ของของ
เอาของมาแลกเอาสาหร่ายมาแลกเอ
เขาแกะของของ ได้กี่ซอง
อ
อ่ะ
ได้ซองเดียว
เออ
มีแถมไหมมีแถมไหม
ไม่มี วันนี้ วันนี้
ไม่ไม่แถมเลยเหรอคะ
วันนี้รวย อ่ะแจกแจกเลยแจกเลยแจกเลย
อ่ะแถมหน่อยแถมเอาแถมเอาขอบคุณมากน้ำใจดีมาก
อ้าวลงแล้ว โอเคอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เอาซื้ออีกเร็วซื้ออีกเร็วซื้ออีก
ถึงจุด.